สบายดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มา มื้อนี้ก็สิมาเริ่มดูแลสุขภาพร่างกายตัวเจ้าของแล้วเด้อ เอมี่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะ มื้อนี้ก็สิมาปั่นผักกินเด้อ หั่นละ ก็แบบว่าสิหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของเจ้าของแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ หั่นละ ผักเอมี่ก็มีหลายชนิด ผักเอมี่ก็ได้เนาะ ผักเคลแน่ ผักขมแน่ แอปเปิ้ลแน่ ผลไม้อีหยังต่างๆ เนาะ แอปเปิ้ลแดง แอปเปิ้ลเขียว แครองแครอทก็ว่ากันไป เซเลอรี่นำ โอ้ย หลายอย่างอยู่ หั่นละ เว้านำก็บ่ทันดอก หั่นละ บัดนี้ก็เริ่มเอายัดใส่เครื่องปั่นนี่ล่ะ มีหยังก็ใส่ ใส่ ใส่ลงไปเนาะ บีทรูทแน่ เอมี่ก็ใส่อีหยังก็ขิงไปนำเนาะ แล้วก็เอมี่ก็ใส่ซูเปอร์ฟู้ดไปนำ เอมี่ก็ใส่คอลลาเจนไปนำ หน้าตาก็สิได้สวยสดสดใสเนาะ ผิวก็สิได้งามๆ หั่นล่ะไป เอาอีหยังลงไปเบิดแล้ว เอมี่ก็เติมน้ำไปนึง แล้วก็ปั่น ปั่น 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 ปั่นไป ปั่นนี่ก็ยากยากอยู่เด้อ ปั่นนี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าเครื่องปั่นเฮามันก็น้อย ผักเฮามันก็อยากหลายแน่หั่นล่ะ เอมี่ก็เลยเอาผักใส่ทีหลังเนาะ บัดนี้ก็สิมาใส่โปรตีนเด้อ สิใส่โปรตีนไปนำเนาะ เพราะว่าร่างกายของคนเฮาเนาะ คันขาดโปรตีนมันก็สิเฮ็ดให้แบบว่าเฮาเหี่ยวเฮาหยังหั่นล่ะไป ก็เลยใส่โปรตีนไปนำจักเล็กจักน้อยหั่นล่ะไป ก็มาซีมเบิ่งดูว่ามันจะเป็นจั่งใด เอาตำจอกกับแฟนก็ได้เนาะ ปกติก็ตำเหล้าตำเบียร์ บัดนี้ก็สิมาตำผักปั่นเด้อ บัดนี้น่ะ กินเข้าไปก็แซ่บอยู่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เหม็นเขียวอีหยังเด้ คักอยู่ ได้เรื่องอยู่ พูดถึงก็ได้เนาะ ก็กินง่ายอยู่ ก็ปั่นเอาแหลกแหน่จักหน่อยหั่นล่ะ มันจั่งกลืนลงง่ายเนาะ ตกเที่ยงมาบัดนี้ โอ้โห เอมี่ก็สิมาเฮ็ดต้มไก่กินเด้อ บ่ได้กินต้มไก่มานี่ก็โดนนานคัก เอมี่ก็ได้เนาะ ตั้งแต่มาอเมริกาครั้งนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดต้มไก่กินจักเทื่อ ก็คือว่าหั้นแหละ ช่วงนี้ก็ทางสะดวกเนาะ เอมี่ก็อยากเฮ็ดหยังข้อยก็เฮ็ดกินเด้ ข้อยก็ได้เนาะ เครื่องสมุนไพรของเฮาก็มีแต่หัวสิไคแล้วก็ขิงนี่ล่ะ เพราะว่าข่าเคออีหยังก็บ่ได้มีอีหยัง เครื่องมีแค่ข่าแล้วก็ขิงส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ มันก็เป็นต้มไก่ได้แล้วล่ะเนาะ ต้มไก่ก็ โอ้ย ก็ต้มไก่พันธุ์นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอมี่ก็มาล้าง ล้าง ล้างดีๆ หม้อฟดหม้อเดือด แล้วก็เอาลงหม้อไป โอ้ย ไก่นี่ก็จะแม่นอันขาวแค่แล่นงามขนาดเนาะ เอมี่ก็เอาใส่เกลือลงไปจักเล็กจักน้อย หลังจากนั้นเอมี่ก็สิใส่หอมหัวใหญ่ไปนำแหน่หน่อยนึงเนาะ พอจะออกรสชาติแบบว่ามีหวานๆ แหน่หั่นล่ะไป ก็ต้มไปจักพักจักคราวพุ้นล่ะ บัดนี้ก็สิมาหุงข้าวเด้อ เพราะว่าแต่ละเทื่อเนาะ เฮ็ดอาหารบางเทื่อก็ลืมหุงข้าว เอมี่ก็ได้ บางเทื่อก็ลืมกด หลังจากนั้นก็สิมาตำแจ่วส้มเด้อ กินกับแจ่วส้มไปนำเนาะ ก็สิได้มีรสชาติ มันก็สิเข้ากัน เข้ากันหั่นล่ะ ก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่บักนาวเข้าไป แป้งนัวก็บ่ได้มีดอก ก็บ่เป็นหยังเนาะ แล้วก็ใส่น้ำต้มไก่ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็เหยาะปลาแดกลงไป เหยาะน้อยเดียว เอมี่อยากให้แบบว่าใส่ปลาแดกลงไปให้มันแทนแป้งนัวหั่นล่ะไป เพราะว่าเฮาบ่มีแป้งนัวเนาะ เห็นบ่ มันก็แซ่บแล้วเด้ บัดนี้ต้มไก่ก็สุกแล้ว เอมี่ก็สิใส่ผักขะแยงลงไปเด้บัดนี้น่ะ ใส่ผักขะแยงแล้วเอมี่ก็ใส่ปลาแดกลงไปนำ มันก็สิได้หอมๆ หอมๆ ปลาแดกเนาะ หอมผักขะแยงคักขนาด แซ่บคักขนาดเลยนี่ เครื่องปรุงบ่ได้มีอิหยังหลายเด้ มีแต่เกลือแล้วก็ปลาแดกหน่อยเดียว ปลาแดกเอมี่ก็บ่ได้ใส่หลายดอก เอมี่ก็ใส่แค่หน่อยเดียว แค่นี้ล่ะมันก็แซ่บแล้วเด้ แซ่บแท้แซ่บว่าแล้วเด้ หรือว่าอันเป็นนำโตข่อยบ่ ข่อยมักกินอิหยังแบบง่ายๆ แบบนี้หั้นล่ะไป ข่อยบ่มักเฮ็ดอาหาร ข่อยบ่ค่อยแบบว่าใส่เครื่องปรุงอิหยังหลายเด้ มันก็แซ่บแล้วเด้ เห็นบ่นี่ ก็กินลมชมวิวหลังบ้านคือเก่าคือเดิม แมงกะเบื้อก็มา มื้อนี้ก็ได้เบิ่งดูนี่ บินอยู่ ก็คิดฮอดย่าเด้ ย่าเอมี่ลาวก็มักแมงกะเบื้อเนาะ ย่าเอมี่ก็ได้ ก็โทรมาก็คิดฮอด คิดฮอดเด้ ย่าก็ได้เหงาแฮงหลายเพิ่นว่า โอ้ย หั้นล่ะ เอา มา บัดนี้ก็มาได้เริ่มลงมือกินลงไป โอ้โห หอมคักขนาดเด้อ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเอ้ย โดนๆ นานๆ มากินเทื่อหนึ่งก็แซ่บคักขนาด ถึงว่ารสชาติมันสิบ่คือบ้านเฮา ถึงว่าเครื่องปรุงหรือว่าสมุนไพรบ่ครบก็แซ่บเด้ สำหรับตัวเอมี่ก็ได้ เอาแฟนก็กัดตุ้ยๆ